โยโย่สวัสดีครับ เราจะไป India กันนะครับทริปนี้ แต่ว่า รอขึ้นเครื่อง มาตั้งแต่5 ทุ่มแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลย ดีเลยไปตี 5รอต่อไปนะ เรามาถึงศรีนากาแล้ว ฟังจากเสียงแตรแล้วน่าจะรู้อยู่ที่ไหนนะฮะ บีบได้ทุกเมื่อ ตอนนี้เราก็จะไปที่รถกันนะครับผม ต่อรถ กัน ตอนนี้ขึ้นรถแล้วนะครับผม อากาศเย็นสบายมาก <laughs> อยู่แต่คือ
เขายกกระเป๋าใช่ไหม
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วแคชเมียร์
สวัสดีค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีทีมงานนะครับ <laughs> เนื่องจากเรามากันช้าเนาะเครื่อง delay อย่างเงี้ยเราก็เลยขึ้นไปแคมป์ข้างบนไม่ทัน ก็เลยต้องพักอยู่ที่แคมป์ข้างล่างนี้นะเห็นไหมเห็นไหม นี่เลยครับแคมป์ที่ผมจะพัก คืนนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้าเลย ไม่รู้ว่าร่างกายจะไหวหรือเปล่านะบรรยากาศดีมากเลยครับ ดูวิว โอ้ โคตรสวยโคตรสวย Good morning อรุณสวัสดิ์ครับ เห็นวิว เห็นวิว สวยสวย ตอนนี้เราจะเริ่มเดินกันแล้วนะครับ แต่ว่ามาดูมื้อเช้าผมก่อน มันคือ อีหยัง <laughs> น่าทานไหมน่าทานไหมน่าทานไหม นี่เป็นชุด Happy Meal ของพวกเราวันนี้นะครับ และนี่นะครับคือลูกหาบของเราวันนี้ มาแล้ว ตอนนี้ ก็เริ่มเดินกันแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเดินมาไม่ถึงไหนเลยครับ นี่ น้อง ลูกหาบเรา มานะฮะจะแซงหน้าเราอยู่แล้ว เฮีย โคตรเหนื่อย เดินแค่ครึ่งโลเองนะ โหแบบ บ้าบอมาก มาทำอะไรที่นี่คำพูดเดิมๆนะครับเวลามาเดินเขาผมเห็นร่มข้างหน้าละ ไปพักก่อน ไม่ไหวเลยว่ะ เราเพิ่งเดินมาในนิดเดียวฮะแล้วก็ พักเรื่อยๆตามร่มเงาแต่วิวโคตรสวยนะเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้นะครับเราก็จะถึงจุดหมายที่เราหมายปองกันแล้วนั่นคือร้าน 7-Eleven มันมีที่ไหนกันล่ะมันเป็นร้านขายของนะครับข้างหน้าที่นี่นะครับ ช่วยชีวิตผมได้มากเลยแต่ว่าระหว่างทางเนี่ย วิวข้างหลังโคตรเจ๋งเลยหยุดถ่ายรูปตลอดทางนะแต่ว่า เราต้องทำเวลาให้ไปถึงแคมป์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลทมากแล้วนะ จุดตั้งแคมป์เฮ้ยไม่ใช่ดิ 7-Eleven เราจะพักกินอาหารกลางวันกันที่นี่นะครับ วิธีการกินก็คือกินกลางแดดนะบรรยากาศอันแสนอบอุ่นนะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้แม่งละโคตรร้อนอะ อีกเมนูหนึ่งนะครับที่จะพลาดกินไม่ได้ แม็กกี้ครับ นี่ มาม่าต้มนี่เอง อากาศร้อนต้องกินของร้อน ร้อนมาก อันนี้คือวิวข้างทางผมนะครับ ช่วงนี้จะยังไม่ได้ขึ้นเนินเลยนะครับจะเป็นทางเลียบภูเขาไป ที่นี่นะครับเรามีบริการน้ำดื่ม ธรรมชาติเนาะวันนี้เราจะมากินน้ำเย็นๆนะครับจากกาเซียกันนะฮะ อุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุ <laughs> อันนี้อาจจะกรองก่อนกินนะครับแต่ว่า อยากลองกินสดๆดู โอ้ สดชื่น รสชาติดีเลยครับ
พักหายเหนื่อยนะเนาะสดชื่นละเดี๋ยวไปกันต่อครับเพื่อนรออยู่
นี่ ถึงสักที เริ่มเดินกันอีกแล้วด้วยสภาพที่คือแบบ ยังไม่พร้อมเดินทางเลย พาสที่เราจะข้ามวันนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู ไอ้ตรงนู้นนะครับที่เราต้องข้ามไปอีกฟากหนึ่ง จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห โหดร้ายมากเลยวันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปเราจะไม่เจอร่มไม้แล้วนะ <laughs> เราจะเจอแต่หินนะครับ น้องข้างหลังผมฟิตมากเลย หลบให้ก่อน ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะสอบถามผู้แข็งแกร่งของทริปนี้นะครับ น้องเฟิร์น
ก็เฉยๆนะคะ สบายๆ ไม่ได้เหนื่อย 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 ไม่ได้เหนื่อยมาก
ได้ข่าวเป็นเด็กหลังห้องหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วค่ะกำลังอัปเกรด up level ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะ แต่หายใจรัวๆ
อากาศน้อยต้องหายใจแบบ
สวยจังเลย เตรียมรับสภาพนะครับ Morning อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เตรียมตัวเปียกกันเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นกันนะครับ เช้านี้เราเดินท่ามกลางสายฝนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว กำลังจะข้ามแม่น้ำข้างหน้าไป ฮะ
คนนี้นะ
เอาไหมจ๊ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่เหนื่อยเลย สบาย
สบายสบายมากๆ เพื่อนๆเห็น lake ข้างหลังไหม lake แรกวันนี้สงสัยฝนจะตกทั้งวันนะครับ อันนี้คือ lake ที่2ของวันนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องค่อยๆเดินนะครับ ทางมันจะลื่นๆหน่อย ตอนนี้การจราจรติดขัดนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากน้องม้ามากันแบบโอ้โหหลายตัวเลย ต้องรอแป๊บนึงนะครับ แต่ว่าวิวข้างหลังผมเนี่ย สวยมากเลยฮะ ดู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  โคตรดีอ่ะ แต่ข้างบนนั้นเดี๋ยวเราเดินไปเจอเมฆกัน ดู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  ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ ระหว่างทางนะครับ เจอน้องแกะอีกแล้ว หายอยู่ แกะเยอะมาก ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักนะครับ มาที่นี่นะ อย่าลืมพกเสื้อฝนมาด้วย เดี๋ยวเราลองดักน้องแกะก่อน สวัสดี แต่ในที่สุด เราก็มาถึงตรงพีคแล้วนะครับ เพื่อความอบอุ่นนะฮะ ดูทำอะไรกันเนี่ย บรรยากาศ lake นะครับ แต่ว่าเมฆเยอะไปหน่อย ไม่เห็นเลยมันคือ lake นะ นี่ lake lake มองไม่เห็น ใช่ ฝนตก แล้วครับ เห็น lake จริงๆแล้ว ข้างหลังผม lake เห็นไหม
เล็กที่แปลว่าขาใช่ไหมครับ
ไม่เห็น ข้างหน้านะครับก็คือจุดตั้งแคมป์ของเราวันนี้นะครับ Yo yo good morning ครับผมอรุณสวัสดิ์วันนี้เราเริ่มเดินกันแต่เช้านะครับ เมื่อวานอันฝนตกใช่ไหม แต่ดูวันนี้อากาศสดใสมาก
ไม่หลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ตรงนี้นะครับเราก็จะเดินข้ามแม่น้ำกัน แล้วก็จุดหมายวันนี้คือการขึ้นมานู่นวิวข้างหลังโคตรสวยเลย ทางที่เราจะเดินขึ้นวันนี้เอาอีกแล้ว เดินราบไม่ทันไรก็ต้องขึ้นอีกนะ แต่สวยมากเลยนะ ดูฟ้า ดูภูเขานะ เหมือนวอลเปเปอร์ของ Windows เลย เพื่อนเข้าไปกันละ เรายังขอซึมซับบรรยากาศอยู่แป๊บหนึ่งนะ เดินแป๊บเดียวก็ทัน นี่อวดเก่ง ดูคุณดูอยู่ข้างหลังผม โห อยากนั่งโง่ๆแล้วมองนานๆมากเลยนะ แบบว่าโคตรดีครับ น้องมาลูกหาบเรามาอีกแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ สวยมากหนทางข้างหน้า นี่แคมป์ของเราวันนี้นะครับ เจอน้องม้าด้วย ที่เห็นเขากำลังขุดนี่นะครับ ก็คือห้องน้ำนะครับ เต็นท์ของเราสีขาวตรงนู้นอรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เดินทางแต่เช้าอีกแล้ว เส้นทางวันนี้จะเป็นหินเยอะส่วนใหญ่นะครับ นู่น อากาศจะขมุกขมัวหน่อยเนาะวันนี้ทางเดินค่อนข้างลำบากนะครับ <laughs> กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เฮ้ย สุดยอดเลย สวยสวย มา มา
ไปชดบ่อย
<laughs> นี่สิที่ถึงว่ายอดที่แท้จริง มาถึงแล้ว <sighs> ไม่เห็นเหนื่อยเลย ล้อเล่น เหนื่อยโคตร ต้องเดินขึ้นเดินลงกี่รอบ นี่เราเพิ่งเดินมาแค่ ชั่วโมงกับอีก40นาทีนะครับ ยังไม่ถึง2โลเลย แต่แบบ ดื่มด่ำธรรมชาติเนาะ โคตรดี ดูทางข้างหน้า เราจะไปยอดตรงนู้นกันนะฮะ เพื่อนๆเห็น lake ไหมครับข้างหน้า ว้าวสวย โคตรเหนื่อยอะ ยังไม่ถึงแคมป์เลย แต่นี่เดี๋ยวให้ดูวิวแคมป์เรา ข้างหน้า นี่นะครับแคมป์ของเราวันนี้นะฮะ เราจะเห็น lake อยู่ ไกลๆแต่ว่าหมอกเยอะมาก เห็นไหมเห็นไหม ข้างหลังผมนี่เลย lake สวยมาก ปากก็แตกเช่นกัน ถึงสักที หายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาเต็นท์กันก่อน กรรมปกตินะฮะเวลาทานข้าวเสร็จเนาะเราต้องมาล้างกล่องอาหาร เดี๋ยวเราให้ดูนะให้สามแม่ครัวเราสาธิตนะฮะว่าล้างกันยังไง ดูจากสภาพนะฮะ ทุกคนนี่คือแบบมือฉมังในการล้างจานมาก
นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบนั่งพับเพียบล้างค่ะ
ต้อง
ไม่หญิงไม่หญิงไอ้ต้องอย่างงี้
ไม่ยีต้องพับเพียบต้องพับเพียบนะจ๊ะ
อย่างงี้ โอเคไม่เอาตดออกมาด้วย ไม่อันนี้คือเขาปิดไปนะ
เจ เอาดีๆ
อันนี้คือดีๆล้างอย่างงี้ ทุกวันคือเราแบบนี้
วิวทะเลสาบคือดีมาก คือรอบๆทะเลสาบนะครับก็จะมีแคมป์อยู่หลายแคมป์นะครับแล้วแต่ว่าเราจะมากับกรุ๊ปไหนนะครับ แล้วเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว นันเกา lake นะครับผม นี่ บรรยากาศในเต็นท์ครับ ดูทุกคน enjoy eating กันมาก ว้าว มาดูเค้ก นี่นะครับเค้ก ว้าว
ทำยังไงก็ไม่รู้
ไหนชิมหน่อย กินโชว์กินโชว์ เป็นไงบ้างครับ
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมากโอ้โห
มันแบบ แน่นๆอ่ะเหมือนเค้กกล้วยหอมแต่ไม่ใช่ไม่มีกล้วยนะแต่ว่าแน่นๆ
อือหือ อืม
หวานๆหน่อยไม่หวานมากอร่อย
Good morning วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็ยังจะข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วันสุดท้ายนะครับ อากาศดีมาก แสงดีมาก พักเหนื่อยครับ พักเหนื่อย อากาศดีมาก แต่โคตรร้อนเลยอะ <laughs> ดูวิว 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 มา โคตรแจ่ม โห สุดๆ เพื่อนๆครับ เห็นทางข้างหน้าแล้ว เรามาถึงข้างล่างแล้ว โอ้โห โคตรชื่นใจ ถึงแล้ว
คือแบบว่ารู้แล้วว่าทำไมไม่มีคนมากับเรา คือไม่ได้ สีมันไม่เสมอกัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เบียร์เมาวะเนี่ย
ทำอะไรพวกเธออะ
เอ๊ะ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 คนข้างนอกคือแบบเบียร์ ทำอะไรกัน